สวัสดีครับทุกคน นี่อยู่กับผมเองนะครับ น่าสงสาร คนละเรื่องวันนี้เราอยู่กับ เกมเหี้ยอะไรวะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมนะครับ Roblox นะครับใน map
มินิเกม หรรษา
โอเคครับวันนี้เราจะมา เล่นมินิเกมนี้เพราะว่าผมไม่มีคลิปลงนะครับ ก็เลยมาเล่นมินิเกมนี้นะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า จิบชาหน่อย การแข่งขันบนธารน้ำแข็ง เฮ้ย อะไรวะ ไม่เคยเล่น อ๋อ น่าจะเป็นการแข่งรถนะครับ ผมต้องเป็นที่หนึ่ง เพราะว่า ผมเคยเล่น Speed Drift มาก่อน เกี่ยวไหมวะ ไปเลย โอ้ยบังคับยากเหมือนกันนะ โอ้ย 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 ต้องรีบไปครับ เราจะไม่ที่โหล่นะครับ เพราะเราเคยเล่นสตี Speed Drift มาก่อน Speed Drift ผมก็ได้ เฮ้ย โอ้ผมโดดไม่ได้ จบแล้ว ก็ ขอให้โชคดีนะครับ เออกูแพ้งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ผมอ่านชื่อ map ไม่ทัน ชื่อชื่อมินิเกม ไม่อาจจะเป็นแบบ เตะลูกบอลเข้าครับ ไปกูอยู่สีแดงเตะประตูเข้าแดงได้ไหม ไอ้เหี้ยประตูหายไปไหนนายประตูอยู่ไหน ไม่ได้ไม่ได้เราจะยอมไม่ได้ ส่งให้กูแม่งก็ได้นะแล้วประตูทีมกูอยู่ไหนเนี่ย จิบชาเหรอ เอ้ยมันมา ชิวๆไปครับทุกคนเพื่อนเราเก่งแล้วเราไม่ต้องทำอะไรมาก ทำไมกูไม่ได้ลูกบอลเลยเนี่ยเพื่อนในชีวิตจริงกูก็ไม่เคยได้เลยลูกบอลเนี่ยแล้วประตูอยู่ไหนวะ นี่เตะเข้าประตูเองไป โอ้ยต้องเสียลูกบอลให้มันเลย โอ้โห น่าจะไม่ยากนะ มาเลย พร้อมรับได้ทุกสถานการณ์หมุนไปแล้วหมุนไปแล้วเอาคนตก กระโดด กระโดดอืม ที่อยู่รอดนี้ เขาโหดมากเลย แต่ผมไม่ยอมหรอกผมไม่ยอม เอา หมดแล้วออกมาเลย วิ่งสี่คนร้อยไป โอ้โหเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย ช่วยกูหน่อย ลงลงไปเออลงมาแล้ว จะทำ น่าจะขโมยของสีน้ำสีน้ำเงินไม่ได้นะเออน่าจะขโมยได้ ขโมยได้ป่าวะ เราขึ้นไม่ได้อะ กูก็ขโมยของมึงเลยแล้วกันไอ้ ลง ขึ้นไป ยขึ้นไปกูช่วยทีมอยู่นะเนี่ย ขึ้นไปกูไม่ให้มึงลงไม่ให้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 ลงอ้าไม่ทัน อ้ากูจะไปช่วยมันอยู่แล้ว นี่สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ อืมยอมยอมยอม โอ้ยมีจ่าย Robux ด้วย กูไม่มี Robux หรอกอืมดูการแต่งตัวซะก่อนมีแค่แว่น แว่นนี้ก็น่าจะแพงอยู่นะครับ แว่นนี้ได้มา
ปี
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ย แล้วยังไงครับเนี่ยระวังตก ครับผมจะระวังนะครับ มันจะขยับครับอันไหนขยับคืออันตรายแน่นอน เอ้ยอันนี้ขยับ อืมบอกเลยผมเซียน ทำเซียนมาเรียนมาแต่ก็ไม่ได้เรียนหรอกเรียนมา แค่นั้นเอง ขยับไปนิดหน่อยอันตรายไม่น่าขยับเลย เอ้ย โอ้โหโอ้ จบคลิป